ลด 5,000 ลุ้น 50,000 ฟรีดาวน์ได้ทุกคัน มาดูคันแรกกันเลยค่ะ Mitsubishi Mirage ปี 2018 339,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้น และคันถัดไปในส่วนของ Mitsubishi Attrage สีขาวปี 18 349,000 บาท ผ่อนถูกๆ 5,000 กว่าบาท มีที่เราจ้า ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีเทา เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องมีประวัติ ไม่ต้องเดินบัญชี ค้าขายอะไรก็ได้ขอให้มีที่มารายได้ รับทุกอาชีพ รับทุกเงื่อนไขจ้า Mitsubishi Attrage ปี 2018 ไมล์ 38,000 เท่านั้น ราคา 339,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เช่นกันจ้า และอีกหนึ่งคัน Mitsubishi Mirage ปี 2018 339,000 บาท ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ฟรีดาวน์ก็ผ่อนถูกได้รถปีใหม่ไมล์น้อยเลยจ้า และรุ่นฮิตที่ติดหูคนไทยมายาวนาน Toyota Vios ปี 2018 389,000 บาท รับรองว่าพุ่งใครที่ฝันใจเครื่องแรงแนะนำคันนี้ค่ะ และคันนี้ revo Cab ปี 2017 479,000 บาท ได้ในส่วนของล้อใหม่รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีจ้า และอีกหนึ่งคันที่วัยรุ่นไม่ควรพลาด isuzu dmax 1.9L ปี 2018 489,000 บาท ตกแต่งมาให้จัดเต็มได้ล้อแม็กเวล 4 ล้อไปเลย และอีกหนึ่งรุ่นที่ติดตาคนไทยมายาวนานวีโก้แชมป์ปี 13 369,000 บาท คันนี้บอกเลยกู้ได้เต็มผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ง่ายๆ อยากได้รถที่เราจองเพียง 199 บาท ล้อหมุนรับทันที 5,000 บาท รีบโทรเลยจ้าที่เบอร์ 0950304555 จ้า